สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้องป้องปาย พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารัก อีนางสอบเสร็จแล้วจ้า สอบเสร็จแล้วผ่านไปได้ด้วยดีก็เฮ็ดได้เฮ็ดได้บ่ดีส่ำใดดอกพี่น้องค่ะ เพราะว่าข้อสอบเว้ามื้อนี้อีนางมีข้อสอบอยู่สามข้อสอบเนาะ ข้อสอบที่หนึ่งก็คือ เขาให้อธิบาย เดี๋ยวให้รถให้รถผ่านก่อน เขาให้อธิบายเกี่ยวกับโตเจ้าของแบบว่าแนะนำโตเจ้าของอิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง อันนั้นน่ะได้อยู่ ข้อสอบที่สองก็คือ เขาจะมีรูปภาพมาให้เบิ่งแล้วก็ให้อธิบายว่าเราเห็นอิหยังในรูปภาพแหน่อันเนี้ยบ่ได้ อันเนี้ยอีนางลืม ลืมคำศัพท์ลืมลืมอ่า ลืมลืมลืมคำนั่นแหละพี่น้องคะขนาดแค่เสื้อเนี่ยคำง่ายๆอีนางยังลืมเลยพี่น้องดะเว้าได้น้อยเดียว แล้วก็ข้อสอบที่สามข้อไอ้ข้อสอบที่สามนี่เขาให้นั่งเว้าสนทนานำกันกับหมู่สองคน อันนั้นก็พอได้อยู่ มีเอ่อมีสี่ข้อสอบแล้วก็ข้อสอบที่สี่เขาให้พูดถึงเรื่องอ่าอาหาร อาหารนอร์เวย์แล้วก็ อัน อันแบบอันแบบว่ามักเชิญผู้ใดมากินอาหารอยู่บ้านแล้วมักเฮ็ดอาหารอิหยังให้เขากินอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะมื้อนี้ใช้เวลาสอบ อ่า แป๊บเดียว เพราะว่าแต่ละคำถาม เขาให้เวลาสองถึงสามนาทีแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี่พี่น้องมื้อวานนี่สอบโดนอยู่เข้าสอบตั้งแต่เก้าโมงเก้าโมงถึงเที่ยงครึ่งก็สอบฟังโอเค สอบฟังโอเค แล้วก็สอบเขียนโอเค แต่ว่าสอบอ่านบ่โอเค นางอ่านช้าแล้วก็สิ่งที่เราเรียนมาคำศัพท์ที่เราเรียนมากับคำศัพท์ที่สอบมื้อนี้น่ะ คือมันความหมายเดียวกันนั่นแหละพี่น้อง นึกออกบ่คำน่ะมันความหมายเดียวกัน แต่ว่ามันมันเว้ามันเว้ากันคนละอย่าง เออ อย่างเช่น อันภาอย่างเช่น อ่า ภาษาไทยเราเดินแม่นบ่เนี่ยเราเดิน ภาษาอีสานย่างจั่งซี้น่ะพี่น้อง เออ มันมันความหมายเดียวกัน แต่ว่ามันมันเว้ากันคนละคำพูดพี่น้อง อีนางจะขึ้นรถไฟตอนสิบโมงสิบโมงเจ็ดนาทีเนาะค่ะ ไปถึงด่านแล้วสิบโมงสี่สิบมื้อนี้พ่อใหญ่บ่อยู่เดะมื้อนี้พ่อใหญ่บ่ได้ออกมารับพ่อใหญ่ไปกูนค่ะ เลาอยากเลาอยากไปกูนเสาร์อาทิตย์เพราะว่ามันเป็นวันหยุดค่ะเสาร์อาทิตย์จันทร์มันเป็นวันหยุดแล้วหมู่เลาไปกูนกันเบิดเลยแล้วอีกอย่างมันเข้ามันมันเข้าหน้าร้อนแล้วพี่น้อง แต่ว่าอีนางอะเฮ็ดงาน อีนางเอางานก่อนเนาะค่ะเนาะ อีนางได้เฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์จันทร์เลยเนาะค่ะแล้วก็ได้สองแลงพร้อมเด้พี่น้องเฮ็ดงานวันหยุดน่ะอีนางก็เลยบอกว่าเธอไปโลด แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นไปหลายมื้อบ่ได้เพราะว่า พ่อใหญ่จะต้องกลับมา ขับรถรับส่งอีนางเพราะว่าบ่มีรถวันหยุดเนาะค่ะบ้านอีนาง บ่มีรถเมล์ วันอ่าวันอาทิตย์กับวันจันทร์บ่มีรถเมล์ เพราะฉะนั้น อีนางกลับบ้านบ่ได้ <laughs> พ่อใหญ่จะต้องกลับมามื้ออื่นตอนแลง โอ้ย อีนางเว้าพี่ๆน้องๆเข้าใจยากบ่ บางทีน่ะอีอีอ่าอีนางเว้าภาษาอีสานเนาะบางทีอีนางเว้าติดๆขัดๆเชิงๆติดอ่างนั่นแหละพี่น้องค่ะแต่ว่าบ่ได้ติดอ่างเด้อ เชิงแบบว่าเว้าเว้าเว้าติดนะแม่แล้วก็บางทีก็เว้าช้าบางทีก็เว้าเร็ว ผู้ใดฟังบ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อีนางเว้าไปเมื่อยไป อัน จะมื้อนี้อากาศทรงแบบว่า เย็นเย็นมีลมพี่น้องเย็นเย็นมีลมบ่มีฝนค่ะ โอ้ยสอบเสร็จแล้วพี่น้อง สอบ อาร์ เอ็น อาร์ ทู เนาะค่ะระดับพื้นฐาน ต่อไปก็คิดว่าจะสอบ อาร์ ทู แล้วก็ บี เอ็น เนาะค่ะ แต่ว่ายังยังบ่ยังบ่ตอนนี้ดอกยังบ่ทันยังบ่ปีนี้ดอก ตอนนี้สอบ อาร์ เอ็น อาร์ ทู เสร็จแล้วแม่นบ่ ต่อไปก็สอบ Samfunn Samfunn ก็คือสังคมนอร์เวย์ค่ะ สังคมนอร์เวย์เสร็จปุ๊บอีนางก็จะเริ่มเข้าโรงเรียนเรียนขับรถบัดทีนี้ แล้วก็สอบใบขับขี่ คงจะคงยากอยู่คงใช้เวลาโดนอยู่ พี่น้อง โอ้ยลม ไปเดินทางกลับกันมื้อนี้นางสิกลับไปเฮ็ดปอเปียะค่ะ เฮ็ดปอเปียะเอาไปฝากเพื่อนบ้าน เนาะค่ะ ลมพัด หนาวอยู่เด้เย็นเย็น เอาบรรยากาศใน Voss มาให้เบิ่งแป๊บหนึ่งพี่น้องค่ะ อากาศครึ้มๆข้างบนมีหมอก เทิงเขามีหมอก เชิงแบบว่าบ่มีฝนดอกค่ะแต่ว่ามันมันมันเป็นลมไหมลม ลมพัดแรงลมเย็น โอ้ย ย่างไปขึ้นรถไฟค่ะ มานั่งรอรถไฟกลับบ้านพี่น้อง ที่จริงมันก็เหลือเวลาอยู่ตั้งครึ่งชั่วโมงอะแหละแต่ก็เสลอขึ้นมาก่อนบ่มีผู้ใดเลยมีนางคนเดียว นั่งห้องพักนั่งผู้โดยสารบ่นั่งเดะเสลอขึ้นมา เอานึกว่าคนเดียวมีมีคนขึ้นมานำอยู่ตัวนี้ พอสอบเสร็จมันก็โล่งเดะพี่น้อง ต่อไปก็หยุดยาว หยุด บ่ บ่ได้หยุดยาวดอก หยุดหลายมื้อ แล้วก็หยุดซัมเมอร์สอง สองเดือน หยุดช่วงหน้าร้อนสองเดือนเนาะค่ะ โรง โรง โรงเรียนอิหยังเขาหยุดกันเบิด พี่น้องคะ ก็หยุดสองเดือน เริ่มหยุดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเนาะค่ะ แต่ว่าอีนางก็เริ่ม เริ่มเฮ็ดงาน เริ่มมีงานหลายแล้วล่ะ จนสะ เอ่อ ทุกเสาร์อาทิตย์เนาะค่ะเนาะ โอ้ย ถามว่าสอบภาษานอร์สนี่กดดันบ่ แต่กี้นี่กดดันอยู่พี่น้องคะ เพราะแต่กี้นี่เรายังบ่ทัน อ่า ภาษายังบ่ทันแข็งแรงเนาะ ยังบ่ทันเข้าใจอิหยังมากมาย แต่พอ แต่พอมาสอบจริงจริงมันก็บ่ได้มีอิหยังค่ะ ข้อสอบมันก็บ่ค่อยได้ยากส่ำใดเนาะค่ะเนาะ ถามว่า อั่น ผ่านบ่หรือว่าบ่ผ่าน อีนางคิดว่าเขาคงจะให้ผ่านกันซุคนนั่นแหละค่ะ แต่ว่า แต่ว่าแต่ละคนจะได้คะแนนเท่าใด จะได้คะแนนหลายคะแนนน้อยแล้วแต่เกรด แล้วแต่ความสามารถของเรา แต่ว่ามันก็ผ่านกันซุคนนั่นแหละ อีนาง อีนางคิดว่านะ ค่ะ บ่มี บ่มีผู้ใดตกดอกค่ะ คันว่าผู้ใดได้ เอ่อ ได้เกรดเท่านี้เป็นที่น่าพอใจบ่ คันว่าเราบ่พอใจเราก็สามารถขอสอบใหม่ได้อะเนาะค่ะเนาะ จั่งอิหยังประมาณนี้ล่ะ เห็นหมู่เล่าให้ฟังนะ คนเริ่มมาหลายแล้วค่ะ คนเขาจะ อ่า รถไฟเที่ยวแรก รถไฟไปฟินแซจะมาก่อนเนาะค่ะเนาะ พอรถไฟฟินแซไปแล้วก็รถไฟไปบาราเกนก็มาเนาะค่ะเนาะ โอ้ย อากาศหนาวหนาวพี่น้อง มีลมหนาวลม แต่ก็บ่ได้หนาวแบบหนาวเย็นปานใดดอก หนาวลมซื่อซื่อ